น้องลิสยังไม่กลับเกาหลีค่ะ ที่เห็นภาพกันเมื่อเช้าคือน้องบินไปเที่ยวกับเพื่อนในไทยนะคะ เห็นเขาบอกต่อๆกันมาว่าน้องของเราไปกระบี่นะ ส่วนทางด้านแฟนบอยแล้วก็แม่บาจีนล่าสุดทำสิ่งนี้ให้น้อง Lisa ฝ่ากระแสดราม่าในจีนไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้อง Lisa กันต่อนะคะ ก็ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วมีคนเจอน้อง Lisa ที่สนามบินด้วย แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยน้องยังไม่ได้กลับเกาหลีนะทุกคน เพราะว่าคนที่เจอน้องเนี่ยบอกว่าน้องกับเพื่อนบินเป็น domestic flight นะคะ บินภายในประเทศ ซึ่งเขาลือต่อๆกันมาว่าน้องน่าจะไปกระบี่นะ ซึ่งอันนี้แอดมินก็ไม่รู้ว่าจริงไหม แต่คิดว่าน่าจะไปทางใต้อะค่ะ ซึ่งถ้าน้องเราไปทริปทะเลจริง แอดมินว่ารอแฟชั่นสวยๆของน้องทางหน้า ไอ จี กันได้เลยค่ะ อาจจะไม่ได้อัพแบบปัจจุบันทันด่วน แต่แอดมินว่าต้องมีภาพสวยๆ มาฝากแฟนๆ ภายหลังแน่ๆ ส่วนใครจะตำหมวก Fisherman มาใส่ตามน้องก็จัดไปเลยค่ะ แต่งานนี้แอดมินขอบายนะ เพราะเห็นราคาแล้วไปต่อไม่ไหวลมจับจริงๆ หมวกอะไรราคาแรงมากทุกคน สองหมื่น ต้นๆ เออ อ่า น้องก็ยังไม่ได้กลับเกาหลีนะ ยังเที่ยวอยู่ที่ไทยนี่แหละค่ะ คือคอนเสิร์ตมันมีวันเสาร์นี้แล้วใช่ไหม แอดมินว่าน้องน่าจะกลับพฤหัสหรือศุกร์นั่นแหละ เพราะว่าเกาหลีมันก็ใกล้ด้วยบิน ห้า ชั่วโมงก็ถึงแล้วอะไรประมาณนั้น อ่ะทีนี้เรื่องต่อมานะคะ อีกหนึ่งเรื่องดีๆที่เอามาฝากแฟนๆที่รักน้อง Lisa กันในคลิปนี้ค่ะ แม้ว่ากระแสชาวจีนจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นัก ที่น้อง Lisa จะไปทำการแสดงที่ Crazy Horse แต่ว่าความเป็นแม่บาจีนค่ะ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ก็คือยังคงเป็นแฟนคลับที่เหนียวแน่น แล้วก็รักน้องของเราไม่เคยเปลี่ยนแปลงจริงๆ อย่างล่าสุดนี้เลยนะคะทุกคน พ่อหนุ่มแฟนบอย เก้า ตึก สิบหก ตึกยังจำกันได้ไหมคะ แล้วก็แม่บาจีนเนี่ยยังคงทำโปรเจกต์พิเศษนะคะ ฉลองการครบรอบ สอง ปี ให้กับอัลบั้มเดี่ยวของน้อง Lisa นั่นก็คืออัลบั้ม LALISA นะ ซึ่ง location แล้วก็ป้ายโปรเจกต์ใหญ่ยักษ์แบบนี้ก็ไม่ใช่ไก่กาค่ะทุกคน ก็จัดไปเลยที่เซี่ยงไฮ้นะคะ แล้วก็อีกหลากหลายเมืองที่สำคัญของจีนเลย เรียกว่านี่คือคนที่รักน้องของเราอย่างแท้จริงค่ะ รักแบบสม่ำเสมอ รักแบบหนักแน่น ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลยสักนิด เป็นแฟนคลับที่ทรงคุณค่านะคะ แล้วก็ควรรักษาไว้มากๆ ก็ต้องชื่นชมทั้งแม่จีน แล้วก็คุณพ่อแฟนบอยคนนี้มากๆเลยนะคะ ไม่ว่าช่วงหลังน้องของเราจะโดนโจมตีในเวยป๋อหรือใน TikTok จีน ทั้งเรื่องข่าวเดท แล้วก็ข่าวการแสดงที่ Crazy Horse มากเพียงใด แต่ว่าพวกเขาก็ยังรักแล้วก็ปกป้องน้องของเราจริงๆ ก็เชื่อมั่นได้เลยนะคะ คำว่าจะอยู่แล้วก็ support ผลงานของเธอตลอดไปที่แม่จีนเขาเคยออกมาทวิตไว้เมื่อ สองสาม วันก่อนอะที่แอดมินเคยเอามาให้ดูก่อนหน้านี้อะค่ะ ก็คือเรื่องจริงนะ แล้วก็เป็นตามนั้นเลย นี่ขนาดเป็นแค่วันครบรอบการออกอัลบั้มนะทุกคนไม่ใช่การออกอัลบั้มที่สองที่สามของน้อง Lisa แต่อย่างใด แต่คุณพ่อแฟนบอยแล้วก็แม่บาจีนยังคงทุ่มทุนทำโปรเจกต์กันหนักขนาดนี้ บอกเลยว่าอยากกราบแทบเท้างามๆให้เลยค่ะ เป็นแฟนคลับที่เปย์หนักมากแล้วก็ทรงคุณค่ามากจริงๆนะคะอ่ะจริงๆคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนเอามาฝากสองเรื่องนะคะ แต่อยากมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของน้องเนี่ยให้ทุกคนได้ฟังกันไว้ในคืนนี้เพียงเท่านี้ก่อนแอดมินก็จะพยายามมาเม้าท์มอยกันทุกคืนละค่ะ แต่ถ้าคืนไหนเงียบๆหรือมันไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลยจริงๆเนี่ยก็จะมาเป็นวันถัดไปไปเลยนะคะอ่ะยังไงก็เจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ